เครียดนึกถึงแต่เรื่องงานขนาดวันหยุดเนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยเรายังเครียดเรื่องงานอยู่เลยเราจะทำยังไงดีการที่นึกถึงแต่เรื่องงานทุกวันนะคะเอาจริงๆมันไม่ผิดแต่ว่ามันจะเสียสุขภาพถ้างานนั้นเนี่ยเป็นงานที่เราไม่ได้ชอบทำนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็เริ่มที่จะวางแผนไปเที่ยวกันแล้วใช่ไหมวางแผนสิ้นปีนะคะไปปีใหม่ที่ไหนไปเขาน์ดาวน์ที่ไหนหรือบางคนก็เริ่มที่จะใหม่เริ่มที่จะแต่งตัวออกจากบ้านแล้วนะคะนี่วันนี้แต่งหน้าตึ๊ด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 นิดนึง <laughs> ไปไหนหรือเปล่าเปล่าจริงๆแต่งตัวมาถ่ายคลิปนะ เราทำยังไงเวลาเราเครียดเนี่ยอย่างแรกเลยเราดูก่อนว่าเฮ้ยงานที่เราทำเนี่ยมันเป็นงานที่เข้ากับความสามารถเราหรือเปล่านะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราทำงานที่มันยากเกินไปแล้วฝีมือเราก็ไม่ได้พัฒนาแล้วมันยากทำให้มันเครียดและกดดันเนี่ยบางทีงานเนี้ยมันอาจจะไม่เหมาะกับเรานะคะสองคือดูที่อะไรดูที่บอสนะคะดูที่เจ้านายของเรานะถ้าเจ้านายของเราเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจเรานะคะเป็นคนที่ดูแลเราไม่ใช่ดูแลแค่ในเรื่องของงานอย่างเดียวแต่ด้วยแต่ว่าดูแลเรื่องของจิตใจด้วยเนี่ยอ่ะอันนี้เราโชคดีใช่ไหมเราอยู่กับคนที่เขาเข้าใจเราแต่ถ้าสมมติว่าเราอยู่กับเจ้านายที่เอาแต่สั่งเอาแต่ด่าเอาแต่ว่าไม่เคยให้กำลังใจไม่เคยจะให้แม้แต่คำชมกับเราแบบนี้มันทำไมมันเสียสุขภาพจิตนะเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันเป็นพิษบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องเปลี่ยนงานก็ได้นะคะอย่างที่สามคืออะไรอย่างที่สามคืออ่าคนรอบข้างนะคะหรือว่าเพื่อนที่ทำงานของเราสภาพแวดล้อมของเรานั่นเองถ้าสมมุติว่าตัวเราเนี่ยล้อมรอบไปด้วยคนที่มีแต่ความคิดลบๆทัศนคติลบๆเป็นคนที่ไม่คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่ในสังคมหรือวัฒนธรรมองค์กรที่แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันแข่งขันกันมากเกินไปแล้วเรารู้สึกอึดอัดเนี่ยแน่นอนเนี่ยเราจะอยู่แบบนั้นได้ไม่นานโอเคไหมแล้วพอผ่านไปเนี่ยเราจะเกิดอาการเบิร์นเอาท์คืออะไรคือเราเบื่อมากเราไม่อยากทำอะไรเลยไม่อยากไปทำงานไม่อยากตื่นไม่อยากขยับตัวไม่อยากที่จะยังไงอะออกไปทำอะไรที่เรารู้อยู่แล้วว่าว่ามันดูดพลังเรานะคะเพราะนั้นเนี่ยถ้าใครอยู่ในวิกฤตแบบนี้นะรีบเปลี่ยนซะเปลี่ยนยังไงก็ได้เราจะเปลี่ยนงานก็ได้หรือว่าเราจะเปลี่ยนอะไรของเราก็ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนเราคิดหรอกว่าไอ้รอบๆข้างเราอะมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนแบบไหนง่ายกว่ากันไปเปลี่ยนรอบๆข้างเราเช่นไปเปลี่ยนเจ้านายเราพี่พูดกับหนูดีหน่อยสิหรืออะไรเงี้ยระหว่างไปพูดแบบนั้นอาจจะโดนไล่ออกด้วยใช่ไหมหรือว่าเราเปลี่ยนจากตัวเราเลยโอเคไหมเปลี่ยนแบบไหนง่ายกว่ากันเปลี่ยนที่เขาหรือว่าเปลี่ยนที่เรานะคะอย่างติน่าเนี่ย นานๆทีก็จะเครียดเรื่องงานนะติน่าเป็นคนที่ก็เห็นในคลิปอะก็จะชอบลันล้าลันล้าแล้วเวลาเจอปัญหาหรืออะไรเงี้ยก็จะชอบขำๆหัวเราะหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งมันก็เป็นกันจริงๆอะบางคนแบบดูคลิปติน่าแล้วรำคาญจะมันหัวเราะเยอะจังเลยว่ามันชอบพูดเหมือนมันอมยิ้มตลอดเวลาแต่ก็จริงๆก็เป็นแบบเนี้ยก็คือแบบ ภาษาอังกฤษคือ jolly นะคะก็คือแบบสดใสร่าเริงหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วถามว่าติน่าทำยังไงติน่าก็เคยอยู่ในไอเนี่ยอยู่ในสังคมวัฒนธรรมที่มันดูดพลังอ่ะมันแบบลบๆมีแต่คนแบบว่ายังไงต่อสู้กันว่ากันแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นชิงเด่นกันหรืออะไรอย่างเงี้ยติน่าก็เลือกที่จะทำไมที่จะปลีกตัวเองออกมานะคะแล้วการที่มาทำออนไลน์เนี่ยเหมาะกับติน่าที่สุดเพราะอะไรเพราะว่าเราสามารถทำได้จากที่บ้านเราสามารถที่จะกำหนดตารางเวลาตัวเองได้เรากำหนดชีวิตตัวเองได้เราอยากทำอะไรเราไม่อยากทำอะไรนะคะติน่าถึงสดใสแบบนี้เรื่อยๆไงเพราะว่าเราเลือกได้เว้ยโอเคไหมเราชอบบอกตัวเองว่าทำแบบนั้นก็ไม่ได้ค่ะทำแบบนู้นก็ไม่ได้ค่ะทำแบบนี้ก็ไม่ได้ค่ะเราอนุญาตให้ตัวเองอะได้ลองทำหรือยัง โอเคไหมเพราะนั้นนะลองอนุญาตให้ตัวเองได้ทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างอย่าเอาแต่จำกัดว่าอะไรทำงั้นก็ไม่ได้ค่ะอย่างนี้ก็ไม่ได้ค่ะอย่างนู้นก็ไม่ได้ค่ะถ้าสมมติว่าไม่ได้จริงๆอ่ะค่อยๆทำค่อยๆเปลี่ยนในเวลามันจะต้องมีหนทางที่เราจะหลุดออกมาจากสิ่งเหล่านี้ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้เนาะขอให้โชคดีนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากที่จะมาทำออนไลน์เหมือนกันนะตอนนี้ติน่าก็มีหนังสือนะคะ Easy Marketing นะคะทำออนไลน์ง่ายนิดเดียวเนาะสำหรับคนที่อยากที่จะเริ่มทำออนไลน์เพิ่งเริ่มไม่รู้ไม่มีพื้นฐานไม่รู้จะเริ่มอะไรตรงไหนยังไงเลยนะคะก็จะเหมาะกับหนังสือเล่มนี้นะคะถ้าใครมีพื้นฐานมาระดับหนึ่งแล้วรู้ศึกษาเรื่องนี้มาระดับหนึ่งแล้วเนี่ยหนังสือเล่มนี้ไม่เหมาะนะโอเคไหมหนังสือเล่มนี้จะเหมาะคนที่ความรู้เป็นศูนย์จริงๆถ้าใครแบบว่าศึกษามาระดับหนึ่งแล้วหรืออะไรเงี้ยไม่ต้องซื้อเนี่ยบอกเลยไม่ต้องซื้อ <laughs> แต่บอกคนที่ไม่มีพื้นฐานอะไรเลยและไม่รู้เลยว่าจะเริ่มต้นยังไงนะคะเพราะนั้นนะเล่มนี้นะ Easy Marketing นะคะก็ถ้าใครอยากได้นะเล่มละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ก็สามารถทักมาได้นะคะที่ ไลน์ at tinavocab โอเคไหม ไลน์ at tinavocab พิมพ์ตัว at ด้วยนะ at tinavocab นะคะสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้ก็ขอให้โชคดีเนาะติน่าก็ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ